أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความ จำเริญความโปรดปราน และทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับรายการเข้าใจอัลกรุอานตามวิถีสลัฟ ได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่านพี่น้องครับชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะ ถือศีลอดมันก็ต้องหิวมันก็ต้องกระหาย นะครับ เราตอนเนี้ยพี่น้องถามใจตัวเองดูนะ เราเนี่ย โกรธอัลลอฮ์อยู่ลึกๆหรือเปล่า หิวก็หิวกระหายก็กระหายทำไมอัลลอฮ์ต้องใช้เราให้ถือศีลอดด้วยเป็นแบบนี้หรือเปล่าจิตใจเราอะ โกรธอัลลอฮ์อยู่ลึกๆอะไม่พอใจอัลลอฮ์อยู่ลึกๆอะหรือเปล่า ต้องทวนนะต้องตรวจความรู้สึกตัวเองนะพี่น้องนะ ว่าเรารู้สึกยังไงที่อัลลอฮ์ให้เราหิวอะ ปฏิเสธไม่ได้นะถือศีลอดนี่หิวกระหายอ่อนเพลียไหมอ่อนเพลียสมองขาดน้ำร่างกายขาดน้ำตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายอ่อนเพลียเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา เหมือนคนเล่นฟุตบอลอะ แล้วเหงื่อออกเยอะๆอะเสียเหงื่อไปเยอะร่างกายมันก็อ่อนเพลียมันเหนื่อยด้วยกระหายด้วยหิวด้วยแต่ก็ยอมเล่นฟุตบอลยอมเล่นกีฬา ยอมไปเข้าฟิตเนสวิ่งได้ไปชั่วโมงเหนื่อยไหมเหนื่อยหิวไหมหิวกระหายเหงื่อออกนะครับแต่ มีความสุขที่ได้ออกกำลังกาย ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็มีความสุขที่ได้ทำตามคำสั่งของเจ้านายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คืออัลลอฮ์ เหมือนกับพนักงานที่มีความสุขที่ได้ทำตามใจเจ้านายเอาใจเจ้านายแล้วก็เจ้านายให้เงินเดือนเรามีความสุขที่เราได้เอาใจอัลลอฮ์ตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งมาแล้วเราก็หวังว่าอัลลอฮ์จะให้สวรรค์เราฝากพี่น้องเอาไว้เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะ ลึกๆแล้วจะไม่พอใจอัลลอฮ์หิวก็หิวกระหายก็กระหายเพราะฉะนั้นตรวจสอบจิตใจของตัวเองอยู่โดยเสมอ นะครับว่าถ้าใจเราลึกๆแล้วเราไม่พอใจเนี่ยเราต้องปรับอีหม่านเราต้องโต้แย้งไอ้จิตใจที่มันค้านในบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยใช้เหตุผลโต้ใช้หลักการโต้ให้อารมณ์เรายอมสยบต่อหลักการของอัลลอฮ์ให้ได้ นะครับให้ยอมสยบต่อหลักการของอัลลอฮ์ให้ได้ นะครับด้วยการเหตุผลด้วยหลักด้วยการหลักฐานด้วยความเชื่อมั่น นะครับต้องมีความรู้ถ้าไม่มีความรู้ไปเถียงไงไปเถียงตัวเองก็เถียงไม่ขึ้นเถียงชัยฏอนมันก็เถียงตรรกะชัยฏอนมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หลักฐานใช้เหตุผลในการที่จะแย้งกับอารมณ์ใฝ่ต่ำตัวเองนะครับอ้าวอาจารย์อามีนวันนี้มีอะไรมานำเสนอต่อจากตอนที่ผ่านมาเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์คุณลักษณะของเราหมดยังวันนี้
ยังต่อเนื่องกันนิดหน่อยแต่ว่า
ต่อ
วันนี้เนี่ย จะพูดในเรื่องที่ว่าวิธีการที่สลัฟเสริมมาอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
คือเป็นวิธีการในการเข้าใจอัลกุรอานและหะดีษว่าจะต้องปลอดพ้นจากไอ้สภาพที่จะกล่าวต่อไปนี้
อืม ครับ
นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
ท่านอิหม่ามบัรบาฮารีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า
ครับ
ฟัลกะลามุวัลคุซูมะตุวัลญิดาลุวัลมิราอุมุฮดะซุน ยักดะฮุชชักฟีกอลบี นะวะอินอาซอบะซอฮิบุฮุลฮักกะวะซุนนะตะ ท่านอิหม่ามบัรบาฮารีได้กล่าวไว้ว่า ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะอาจารย์ชริฟ
ครับ
การวิพากษ์ แม่กะลามนี่ผมไม่จะแปลไง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องห้ามเนี่ย
อืม
ในทางศาสนาเนี่ยก็คือสิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้
อืม
มีอะไรบ้างหนึ่งกะลาม
นี่คืออะไร
กะลามเนี่ยไม่ใช่แปลว่าคำพูดนะในสำนวนเนี่ย
เออมัน อืม
หมายถึงศาสตร์ว่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ศาสนา
อืม
วิพากษ์วิจารณ์ตัวบทศาสนา
อืม
ปรัชญานั่นแหละ
อืมอืม
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆมันก็คือปรัชญาพี่น้องเข้าใจปรัชญาไหม
ครับ อืม
ปรัชญาคือการ ถกเถียงกัน
อืม
ในสิ่งที่มันไม่มีความจำเป็นต้องลงลึก
อืม
เช่นการถกเถียงว่าแก่นแท้ของมนุษย์คืออะไรอันนี้
อ่า นั่นแหละ
คนมันรู้อยู่แล้วมนุษย์คืออะไรไปนั่งอภิปรายยาว
เออ
สุดท้ายลงทะเลพ้น นักปรัชญามนุษย์
อืม
คือ นิยามสุดท้ายแตกกอแตกเหล่ากันมั่วหมดทรายก็มนุษย์ต้นไม้ก็มนุษย์อย่างเงี้ยสัตว์คืออะไรสุดท้ายมนุษย์ก็เป็นสัตว์เถียงไปเถียงมา
นั่นน่ะสิ ไม่รู้อะไรต่ออะไร เออ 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 สุดท้ายมาถามว่าฉันมีชีวิตอยู่หรือไม่
นี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเนี่ยแหละนี่แหละ
เออมาถามอย่างเงี้ยฉันมีชีวิตอยู่หรือไม่ตอน
เนี่ยแหละกาลาม
อัลลอ
ก็คือวิพากษ์ศาสตร์ว่าด้วยการถกเถียงเจาะแจ๊ะไม่เป็นเรื่อง
ฮ์อะไร อืม ไปกันเรื่อยเออ
อันนี้หนึ่งสิ่งที่ห้ามในศาสนา
อืม
สองก็คือ คุซูมะ คุซูมะเนี่ยแหมถ้าจะแปลเป็นไทยก็เหมือนกับวิวาทะมันก็คล้ายๆกันแหละ
อืม
คือเถียงกันไปเถียงกันมา
อืม
ในเรื่องที่มนุษย์ห้ามเถียง ไม่มีตัวบทรับรองเลย นั่งแสดงญาณทัศนะกันเอง
อืม
แบบ
อ๋อ
นะอันนี้คือวิวาทะ
อืม
สามยีดาลเนี่ยก็คือแบบ
ก็คือโต้กันเถียงกัน
อภิปรายกัน
อืม
นะเปิดสัมมนาอภิปรายกันในเรื่อง ที่อัลลอฮ์ไม่ได้พูดนบีไม่ได้พูดเลยเถิดแล้วมั่วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คือไม่ยอมตามตัวบทแล้วไม่จบกันที่มันนั่งแสดงภูมิอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แนวนี้นะ และสุดท้ายก็คือการดีเบตมันก็คือแล้วการเถียงโต้วาทีเอาชนะค้านกัน
อืม อืมในเรื่อง
เดี๋ยวต้องอธิบาย
ว่าอะไรยังไงอืม
นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นมุฮดะซุน เป็นอุตริกรรมเป็นสิ่งใหม่
อืม
ดอลาละนั่นแหละ
อืมอืม
นะ อันเป็นสิ่งซึ่งบ่อนทำลายให้หัวใจของเราเกิดข้อสงสัยกับศาสนา
อืม
นะ แม้ว่าผู้ที่กระทำสิ่งนี้จะมุ่งหมายว่าจะเอาสัจธรรมก็ตาม
อืม
ใช้สิ่งนี้เพื่อแสวงหาสัจธรรมก็ตามแสวงหาซุนนะห์ก็ตาม
เดี๋ยวต้อง จะต้องอธิบายละอืม
นะ อันนี้คือตัวบท
ครับ
อธิบายก่อน เจตนารมณ์ที่สลัฟพูดสิ่งนี้เนี่ย ประเด็นมันมีอยู่ว่าชาวสลัฟเขาต้องการจะบอกว่า
อืม
เรื่องของอัลกุรอาน เรื่องของความเชื่อเรื่องของหลักศรัทธา
อืม
เนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในกุรอานเนี่ย หลักเดิมอย่างที่ผมเคยบอกแล้วก็คือว่าเคยสอนไปแล้วที่อิหม่ามบัรบะฮารีบอกก็คืออิตติบะ
อืม ตามอย่างเดียว
การตามความเข้าใจของคนรุ่นแรกอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องตอเยเปิดประเด็นเขาใช้คำว่าเปิดประเด็นไหม
อืมเปิดประเด็นเพื่อหาทางไป
หา แบบแสดงภูมิกันนะกูว่างี้มึงว่างั้นไอ้นี่ว่างี้ทั้งที่ซอบ้าว่างี้แล้วไม่ฟัง
อืม จบแล้วอ่ะเรื่องมันจบแล้วจะไปแขวะมัน
จบแล้ว นะ คือแบบเหมือนฝรั่งอ่ะเหมือนวิชาการไปตะวันตกมาเปิดประเด็นถกเถียงในเชิงปรัชญาอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะเถียงกันเช่นเหมือนมนุษย์เนี่ยรู้กันอยู่แล้ว
อืม
ว่าแปลว่าอะไร
อืม
อัลลอฮ์บอกมนุษย์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่อัลลอฮ์สร้างมาเพื่อให้กราบไหว้พระองค์นั่นแหละแก่นแท้แล้วของมนุษย์
อืม อืมไปนั่งถก
จบ เอาไหม มนุษย์
มนุษย์ที่อัลลอฮ์สั่งให้กราบไหว้เนี่ยมันแบบไหนยัง
คืออะไร มนุษย์อะไรกลุ่มอิควานบอกมนุษย์คือผู้ที่ต้องเป็น นักปกครองโลกนี่ว่างี้
อืม
กลุ่มชีอะห์บอกว่ามนุษย์คือ ผู้ที่จะต้อง ตามอิหม่ามนี่ว่านี้มุอ์ตะซิละห์บอกมนุษย์คือคนที่มีเสรีภาพประชาธิปไตยว่าเนี่ยไอ้แบบเนี้ย
อืม อืม นั่นนะมา
เนี่ยเขาเรียกลมเนี่ยที่เขาเรียกว่ากาลามัลคุซูมะห์
อืม
คือมานั่งถกเถียงในทางอภิปรัชญา
อืมอภิปรัชญาอืม
แล้วก็วิวาทะกัน
อืม
ก็คือวิวาทกันนั่นแหละ
ครับ
นะทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละ
ทะเลาะวิวาทอืม
เนี่ยสิ่งนี้สิ่งห้าม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสลัฟเนี่ย
อืม
มันมีคนหลายกลุ่ม ที่เมื่อได้เห็นหลักอะกีดะห์ อัลลอฮ์เป็นอย่างไรแบบไหนเรื่องของคุณลักษณะของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
เขาก็ไปเอาไอ้สูตรเหล่านี้มาใช้
อืม
อัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์มาวิวาทะเลยยังไง
อืม
บัลลังก์กับอัลลอฮ์เนี่ย
บอกมันยังไงมันติดกันหรือเปล่า
มันมาด้วยกันไหม มันติดกันหรือเปล่า
อัลลอฮ์นั่งเหมือนเรานั่งบนเก้าอี้หรือเปล่า
และสภาวะการอยู่บนบัลลังก์มันมีจุดเริ่มต้นไหม
อัลลอฮ์อยู่เหมือนเรานั่งบนเก้าอี้หรือเปล่ายังไง
หรืออย่างเงี้ยเช่น อัลลอฮ์มีคุณลักษณะแห่งการได้ยิน การได้ยินเป็นสิ่งที่พ่วงณตัวตนของอัลลอฮ์
อืม
หรืออัลลอฮ์สร้างระบบการได้ยินออกมาต่างหาก
อ่าโอ้โหเจาะแจ๊ะเลยเจาะแจ๊ะเลย
เนี่ยอะไร อะไรเนี่ยหรือ อัลกุรอานบอกอัลลอฮ์เห็น
อืม
อัลลอฮ์เห็น คืออัลลอฮ์เนี่ย เขาก็มานั่งถกเถียงกัน ในเชิงว่าการเห็นของอัลลอฮ์เนี่ย จะต้อง โง่มาก่อนแล้วถึงเห็นนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก
โอ้อัลลอฮ์ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้มาก่อนแล้วก็มาเห็น
แล้วมาเห็นทีหลัง
เนี่ยไอ้พวกบ้าบอคอแตกเนี่ยมานั่ง
อื มเห็นไหม
เนี่ยแหละคุซูมะฮ์วัลญิดานเนี่ย
คือไอ้เรื่องที่ว่า ซอฮาบะห์เขานิ่งเงียบ
เขานิ่งไม่ต้องเสือกว่าแรงๆ
เขายืนยันเขาเชื่อตามที่มีอ่ะ
ใช่
ไอ้นี่ลงลึก
ไอ้นี่ลงลึกนี่แหละคือกาลาม
เรื่อง
ซึ่งไอ้สูตรแบบชอบอภิปรายดีเบตอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้จำกัดแค่ แค่เรื่องอะกีดะฮ์เดียวทุกวันนี้ก็มีหลายกลุ่มชอบเอาสูตรเนี่ยมาอภิปรายในเรื่องที่เป็น
อืม
กฎหมายอิสลาม
อืมอืม
ในเรื่องหลักคำสอนเช่น
จะ แหวกแนวอ่ะจะแหวกแนว
จะแหวกแนวเช่น คือชะรีอะห์ของอัลลอฮ์เนี่ย ชะรีอะห์
อืม
กฎหมายของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ตัดมืออะไรจบไม่ต้องไปคุยกันยาวแล้ว
จบแล้ว
อันนี้ มากอซิดชะรีอะห์
เป้าหมายในการ
เป้าหมายหาเถียงไปเถียงกันมาสุดท้ายฮุกกลมของอัลลอฮ์หลุดไปข้อสองข้อ
อืม
กฎหมายชะรีอะห์มันต้องทำรงไว้ซึ่งยุติธรรมและเสรีภาพนะ
อืม
อัลฮุรรียะห์อัลอิอติกอดียะห์ต้องมีเสรีภาพทางความเชื่ออะไรต่อมีอะไรสุดท้ายเอาประหารคนตกมุรตัดเอาถอด
อืม อืม
แนวเนี้ย แนวกาลามคูซูมะฮ์วัลญิดานนี่แหละเถียงกันไปเถียงกันมา
อ๋ออาจารย์เนี่ยเป้าหมายในการคุมฮิญาบเพื่อให้ผู้หญิงนั้นรอดพ้นจากการถูก
เนี่ย รอดพ้นจากการอย่างนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เวลาให้เถียงเพื่อมุสลิมธรรม ประทานโทษนะทำเป็นมาไม่เอา
อืม
ไม่อยากแตกแยก
เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงไม่คุมฮิญาบและปลอดภัยจากการถูกรังไอ้เขาเรียกว่ารังควานทางเพศได้ก็น่าจะไม่เป็นไร
รังควาน
นี่เนี่ยเห็นไหมเอางี้มาละ อือหือ
นะเห็นไหม ทีนี้เชคฟอซานก็อธิบายว่า เนี่ยไอประเด็นเรื่องของการดีเบตถกเถียงอภิปรายเรื่องศาสนา
อืม
แบบนี้เนี่ยนะ มันเป็นบ่อเกิดของความแตกแยกเป็นกลุ่มต่างๆเพราะว่าเรื่องเรื่องนึงจะมี10กลุ่มเห็นไม่ตรงกันในเรื่องนี้
อืม อืม
เข้าใจไหม
ครับ
จะมี10กลุ่มเห็นไม่ตรงกันนะยิ่งไปกว่านั้นเวลามันเห็นไม่ตรงกัน10มันก็ก่อให้เกิดไม่รู้อะไรต่อมีอะไรทะเลาะเบาะเว้งกันหุกกลมก็ไปหุกกลมกันมา
อืม
และบางกลุ่มก็จะใช้ไอ้กาลาม ไอ้การดีเบตถกเถียงไหวพริบพวกนี้มาสนับสนุนความเท็จ
อืม
เนี่ยไม่ยอมตามตัวบท นะ
อืม
แต่ทีนี้มันขัดกับแนวทางของอะห์ลิสซุนนะห์แนวทางของอะห์ลิสซุนนะห์เนี่ยคือการยอมรับตัวบท 100% ก่อน
อืม
ส่วนหาวิธีปกป้องตัวบทจากไอ้พวกหนองเน่าหนองในพวกนี้ไอ้นี่อีกเรื่องนึงนะ
อืมอืม
แต่รับตัวบท 100% ให้ได้ก่อนยอมรับแบบ 100% โดยดุษฎีก่อน
อ่ะยกตัวอย่างอาจารย์มีไหม
นะ คืออัลกุรอานอาจารย์ชริฟในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อันนี้อัลเลาะห์พูดถึงคุณลักษณะ
อืม อืม
อัลเลาะห์ได้กล่าวไว้นะครับในซูเราะห์บะเกาะเราะห์องค์การที่38อัลเลาะห์บอกฟาอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดา
อืม
ฟะมันตะบิอะฮุดายะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน
อืม
อัลเลาะห์บอกว่า เมื่อ สัจธรรม
อืม
ทางนำ
ครับ
จากเราจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มายังพวกเขาได้มายังพวกเจ้า
อืม
นะ อัลเลาะห์บอกว่า ผู้ใดก็ตามแต่ที่ปฏิบัติตามทางนำที่เราให้มาเนี่ยนะ
อืม
อัลเลาะห์สัญญาว่าเขาจะไม่มีความทุกข์ระทม
ครับ
และพวกเขาจะไม่มีความหวาดกลัวความโศกเศร้านี่ไม่มี
อืม
นะ เรื่องอัลเลาะห์ได้กล่าวไว้นะครับว่าฟะมันอิตตะบะฮุดายะฟะลายะฎิลลุวะลายัชกอ
อืม
อัลเลาะห์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ที่20องค์การที่ 123อัลเลาะห์บอกว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่ปฏิบัติตามทางนำของเรา
ครับ ครับ
นะ แน่นอนไม่หลง
อืม
และจะไม่ทุกข์ระทมด้วย อันนี้อัลเลาะห์สัญญาทีนี้ไอ้การปฏิบัตินี่อย่างไร
อืมปฏิบัติ
เช่น อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์อัลลอฮ์อยู่ เบื้องบน
อืม
อัลลอฮ์มีมือ
อืม
อันนี้เรื่องอะกีดะฮ์
อืม
เราเชื่อ 100% ไม่
อัลลอฮ์อยู่เบื้องบนอัลลอฮ์มีมือจบ
คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเรื่องนี้โง่เลยตามเลยเชื่อเลย
อืม
หูหนวกตาบอดตามกุรอานเลยว่างั้นเลย
ตามเลยตะอัสซุบ
ตาซุบ
อืมกับกุรอานอืม
กุรอาน นะ อันนี้เรื่องอะกีดะฮ์หรืออัลลอฮ์บอกว่า อิสลามเนี่ยห้ามโค่นล้มผู้ปกครอง
อืม ครับ
ห้ามเอาตาเอาไม่ล้มก็ไม่ล้มไม่ต้องไปเอาไม่ต้องไปเจาะแจ๊ะว่าทำไมแล้วมันขัดกับหลักประชาธิปไตยมันขัดกับหลัก
ทำไมอย่างนั้นนะ อืม
สิทธิมนุษยชนจะปล่อยให้มันอยู่เลยอย่างนั้นเอาตามตามตามเอาตามนะ
อืม ตาม
ตามให้ 100% ก่อน
อืมอืม
อัลลอฮ์บอกว่าเรื่องศาสนานี่ให้ตามซอฮาบะห์
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องทำอิชิกุโบหรืออะไรให้ดูซอฮาบะห์
เวลาคนตายแล้วซอฮาบะห์ทำยังไงกัน
นะ ให้ดูอย่างนั้นเอาตามเอาตามก็ตามนะตาม
ตาม อืม
100% เอาตามไปเลย
ครับ
เนี่ย เรื่องซุนนะห์ใหญ่ๆเนี่ยตามไปเลย
อืม
นะนบีบอกว่าผู้หญิง
อืม
ห้ามใส่น้ำหอมออกนอกบ้าน
อืมตาม
เอาตาม
เชื่อ
เชื่อ
อืม
ไม่ต้องโอ้แล้วเฟชั่นแล้วอะไร
อ่า
ไม่มีศิลปะเลยนบีอย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งเจาะแจ๊ะอย่างนั้น
อืมอันนั้นของ เจาะแจ๊ะอะไรเนี่ยนี่จะเถียงแล้วจะนู่นจะนี่แล้ว
เถียงละ เนี่ยต้องอันนี้นี่ตามหลักก็เป็นอย่างนั้นนะตามหลักเป็นอย่างนั้น
อืม ตามก่อน
อิสลามให้ผู้ชายมีภรรยา4 คน
สี่คนอืม
ยอมรับไม่ต้องโอ้โหแล้วให้อย่างนี้แล้ว
อืม
มันยังไงผู้ชายมันก็ชั่วมันอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะมันฉวยโอกาสมันเนี่ยเวลามีลมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากลมไม่ยอมรับ
อย่างนั้น อืม อืมนั่นแหละจะเถียงก่อนจะไม่ยอมรับ
นะ คือยอมรับหลังจากนั้นเนี่ย จะมากาลามกันอ่ะ จะมาวิวาทะเพื่อปกป้องสัจธรรมเนี่ย
ปกป้องให้ฐานนี่ยังอยู่
ให้ทานนี้ยังอยู่ 100% เนี่ย
อันนั้นเขาอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้อีกเรื่องนึงแต่ไอ้พวกบอลาละเนี่ย
อืม
คือมันไม่ยอมรับเข้าใจไหม
แล้วมันก็จะเถียงเพื่อไม่ยอมรับ
มันก็จะเอาไอ้การเถียงเนี่ยเพื่อไปสนับสนุน
การไม่ยอมรับของมัน
ความเชื่อมันที่ตรงข้ามกับสิ่งที่อัลกุรอานระบุ
อืม
เนี่ยอันนี้ที่สลัฟบอกห้ามถกเถียง
อืม
ไม่ใช่ถกเถียงเพื่อป้องสัจธรรมแล้วก็มายกคำพูดสลัฟอย่างนี้เลอะเทอะอย่างเงี้ย
อืมเอาโหอิหมัมสลัฟโต้ไม่รู้จะโต้ยังไงนะ
ใช่ มาบอกว่าสลัฟไม่โต้
สลัฟโต้สิครับอัลลอฮ์
ชอบไปเอาคำพูดสำนวนแบบนี้เนี่ยนะวัลยีดานเนี่ย
นี่นะ
สลัฟไม่โต้เถียง
นี่เจตนารมณ์น่ะอย่าเอาแต่ตัวอักษรมาสิเอาเจตนารมณ์มาด้วยสิ
เนี่ ยหลงอ่านหนังสือสลัฟเองก็หลง
นะ <laughs> เจตนารมณ์เขาไม่เอามาเอาแต่ตัวอักษรมา
นะ อย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สลัฟห้าม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยรู้อยู่แล้วสัจธรรมในตัวบทเป็นอย่างนี้ตามซอฮาบะห์อะไรอย่างนี้ตามสลัฟอย่างนี้
อืม
แต่ไอ้พวกเนี้ยคุยไม่รู้เรื่องกับมัน
ต้องโต้
จะเอาหลักฐานต้องโต้ต้องหักล้าง
สิ่งที่เขาเชื่ออยู่
เชื้อที่มันเป็นอยู่ เนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องนึง
เพราะอัลลอฮ์บอกว่าญาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอัฮซันอัลลอฮ์สั่งให้เถียงแล้วเอาตกลงขัดกับอิหมัมบารบาลีที่พูดอ่ะ
บิลลาติฮิยะอัสซัน นะ ใช่
เปล่า
จงถกเถียงกับเขา
อืม
นะด้วยวิธีงามด้วยวิธีที่ดีงาม
เนี่ยอัลลอฮ์บอกให้เถียง
ถ้าหากว่ามันดีกว่า
แล้วนี่บอกไม่ให้เถียง คนละเถียงกันอ่ะคนละแบบอ่ะ
ใช่
<laughs> ว่าง่ายๆ
เห็นไหม
เถียง เหมือนกันแต่คนละแบบ
ฉะนั้นอันนี้คือกฎทีนี้ เชคฟาวซานก็ได้ยกมาว่า
อืม
ในยุคสลัฟเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มที่ชอบมีเชื้อแนวถกเถียง ชอบอภิปรายสร้างทัศนะอะไรต่อมีอะไรก็จะมีมุอ์ตะซิละห์
อืม
มุอ์ตะซิละห์นี่พระเอกเลย
อืม
พระเอกแห่งการถกเถียง
ตัวปัญญานะ
ตัวชอบใช้ปัญญาสร้างทัศนะนู่นนี่นั่น ไอ้นั่นคือเป้าหมายอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของบัญญัติอันนี้เลิกอันนี้ไม่ รื้อกันหมด
อืม อืม
ซูฟีก็เหมือนกันมีเงินลมถกเถียง นะ ชะรีอะห์อิสลามเนี่ย
มันภายนอก
มันแค่ของภายนอกมันต้องหาของฮักกิกัต
อ่า อ่า
หาไปหามาสุดท้ายภายนอกทิ้งหมด
ทิ้งหมดละมงละหมาดไม่เอา
เนี่ยละมงละหมาดไม่เอาบางกลุ่มเนี่ยเป็นอย่างนี้
อ่า บางกลุ่ม
นะไอ้ปัจจุบันกลุ่มที่ลมนี้กลุ่มไหน
อืม
อิควาน
ยังไงอาจารย์
เชคมุกบินบอกอิควานเนี่ยเป็น อิอติซาล เป็นมุอ์ตะซิละห์ฟิรเราะห์
ยัง เหรอ
ใช่เชคมุกบินพูดไง
อ๋อ
พวกอิควานเนี่ยเป็นมุอ์ตะซิละห์ในเรื่องของการสร้างทัศนะ
คืออาจารย์เดี๋ยวพี่น้องงงมุอ์ตะซิละห์ในยุคเดิมๆที่มีเขาเป็นแบบไหน
คือเนี่ยชอบไหมชอบ ใช้ปัญญาสร้างทัศนะแสดงทัศนะนู่นนี่นั่นแทนที่จะตามตัวบท
อ๋อ เชคมุกบินก็บอกอิควานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ใช่ เชคมุกบินบอกว่าอิควานมันมี เขาเรียกฐานของสามกลุ่มผสมกันอยู่
โอ้โหพอวาริช
เชคมุกบินบอกว่าอิควานนั้นเป็นชีอะห์ ในเรื่องของปรัชญาการเมือง ในเรื่องของผู้นำคือเอาเรื่องตำแหน่งผู้นำเป็นประเด็นหัวข้อของศาสนาไง
อ๋อจะเป็นใหญ่ทางการเมือง โอ้กินขาดแล้ววิเคราะห์
เห็นไหมเพราะว่าชีอะห์ในลมนี้ไงชีอะห์เนี่ยคือเรื่องตำแหน่งผู้นำเนี่ยเรื่องสร้างรัฐสร้างตำแหน่งศาสนามีแต่เรื่องผู้นำ
เออ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยต้องมา
นบีถูกส่งมาเพื่อสถาปนาผู้นำอะไรก็ต้องผู้นำใครไม่ยอมรับผู้นำลงนรกเตาหงเตาฮิตอย่างเงี้ย
อีกวันได้ตรงนี้มา
อิควานได้นี่มาแต่ไปแปลงอีกนิดหนึ่งออกไหม
แปลงอีกนิดหนึ่ง
ไปให้มันลดความ hardcore ลงหน่อย
อ่า
แต่แรกให้มันดูเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อ๋อเนี่ยผมวิอุลามะวิเคราะห์นะ
นะ แล้วมาวิเคราะห์
เออ
แล้วก็ อิควานนั้นเป็นคอวาริจ ในเรื่องของการเป็นพลเมือง
อืมตรวจสอบผู้นำ
คือจะล้มจะฆ่าจะกบฏผู้นำจับอาวุธยิงกับผู้นำอย่างเดียวในสไตล์คอวาริจอิควานนั้นเป็นอย่างนี้
อ่า อืมถ้าผู้นำไม่ดีเมื่อไหร่ฉันล้ม
และ
นี่อย่างเงี้ย
อิควานก็เป็นมุอ์ตะซิละห์ในเรื่องชอบสร้างทัศนะในอิควานชอบมาสร้างทัศนะนู่นนี่มันนั่นมาเปิดอะไรใหม่ๆอิจติฮาดใหม่อะไรต่อมีอะไรดนตรีเขาไม่ฟังกันเขาบอกห้ามเอามาฟังกันใหม่อีกอะไรเงี้ยมาเปิด
โอ้โห
อภิปรายกันใหม่สร้างทัศนะ
อืม
ต้องมาแยกระหว่าง กฎหมายอิสลามกับวิธีการนะ
นั่นนั่นนั่น
ไอเดือนเนี่ยที่นบีให้ดูเดือนเนี่ยไอการดูเดือนไม่ใช่สาระหลัก
อืม
สาระหลักคือออกบวชฉะนั้นสมัยเนี้ยมีคำนวณแล้วไม่ต้องดูแล้ว
อ๋อโอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกันยิลบาบ
นี่
อะไรคือยิลบาบอาจารย์ชริฟ ยิลบาบ
ยิลบาบการ
ก็นี่แหละผ้าก็ฮิญาบมาแล้ว
ฮิญาบมา
สิ่งเหล่านี้ เป็นแค่วิธีการไม่ใช่สาระหลักไม่ใช่เป้าหมาย
เป้าหมายคือให้ผู้หญิงปลอดภัยจากการถูกคุกคามทางเพศ
นี่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใส่
ลมนี่เห็นไหมถ้าไม่ใส่เรื่อง
ฮิญาบแต่ว่าปลอดภัย
มาชมมาทางทัศนะสมัยนี้เราอยู่กับดอกเบี้ยเราอยู่กับเศรษฐกิจทุนนิยมต้องอิจติฮัดใหม่ นะจะอยู่ยังไงไม่มีดอกเบี้ยงั้นก็ต้องอนุญาตดอกเบี้ยในประเทศที่จำเป็น
โอ้โห
เอามาสร้างทัศนะว่าซะกาตมัน ทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคมฉะนั้นไปหักเงินเดือนเป็นซะกาตไปเลย
อันน่า
นะส่วนเช่นข้าราชการรับเงินเดือน 20,000 ตัดเป็น
หัก โอ้โหเอางี้เลยนะ
อย่างนี้แล้ววาญิบด้วยไปกันใหญ่
โอ้โหนี่รวม 3กลุ่มเลยพี่คนนี้
เห็นไหม แล้วก็มานั่งอธิบายกัน ญิฮาดในอิสลามมันเป็นเรื่อง ของการรักษาอธิปไตยแห่งรัฐฉะนั้นไม่มีญิฮาดเพื่อเตาฮีดเชิงรุกนี่ไม่มีเป็นเรื่องของการ
รวม 3 กลุ่มเลยโอ้โห
โอ้ยอะไรตรงนี้
แต่มาเอากลุ่มเอากลุ่มละแบบ
ใช่ใช่นั่นแหละ
มาเอาหมดเวลาเดี๋ยวอาจารย์ต้องมาชี้แจงเรื่องนี้อีกสักหน่อยในตอนต่อไปนะครับหมดเวลาแล้วพี่น้องฝากพี่น้องเอาไว้พี่น้องคือฟังรายการพี่น้องจับประเด็นให้ดีนะเราก็ไม่รู้จะว่าไงบางทีเนื้อหามันอาจจะลึกไปในบางรายละเอียดพี่น้องก็ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับแต่พี่น้องท่านใดสนใจเป็นพิเศษและไม่เข้าใจจริงๆก็โทรมาหากันได้ว่าไม่เข้าใจอาจารย์เราสนใจจริงๆอยากจะให้อาจารย์อธิบายซ้ำสักนิดนึงเราก็ยินดีนะครับเราก็ยินดีก็พี่น้องสามารถที่จะโทรมาได้เอ้าเดี๋ยวเรามาพบกันในตอนต่อไปหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์